แม่โคตรดิฟซา Yo, what's up, Slam? Oh, Liz, yeah, yeah. Hey, hey. พวกมึงรู้จักเปล่า UZi อะ
Hey, bro, run it up.
UZi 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 one two three one two three UZi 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 one two three one two three UZi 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 พวกกูอยู่ด้วยกันในทุกที่ใครก็บอกกูเป็น The plug อยู่กับรุ่นพี่น้องกูถามว่าที่บดบดคืออะไรกูบอกคือ OG Smoke gas มันคือของดีและข้างตัวกูมากับ UZi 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 one two three one two three UZi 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 one two three one two three UZi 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 ฟังแล้วมันจะกระจี้ใจพวกกูนั่งดูคุชกันจนตาลอยแต่มึงยังนั่งขยี้ใบทำเป็นพูดดีมึงยังรู้จักแค่กินแค่งั้นมึงก็เชิญกลับไปดูดแปะไปอย่ามาตุกติกดูด้วยว่ากูใครแล้วมึงอย่าก้าวเข้ามานี่มันคือพื้นที่อันตรายมันไม่มีหรอกความปลอดภัยกูอยู่ด้วยใจถ้ามึงให้ใจมาแล้วเดี๋ยวกูจะให้ใจไปสังคมทุกวันนี้มันก็มีแต่คนมีพิษมีภัยกูเลยต้องพก UZi ไว้ข้างกายนี่ไงกูขนโปรเมทาซีนกับกัญชามาเต็มรถถ้ากูมันแดงจะตาเพื่อนกูมันก็แดงสัตว์จะทำยังไงไม่ตกเป็นเป้าหมายของพวกโกรีบกระโดดขึ้นมาบนรถกูมี UZi ที่พกมาไม่ต้องกังวลโกโก้เพื่อนอีกคนหนึ่งโทรมาบอกว่าข้างหน้ามีด่านโอเคเปลี่ยนเส้นทาง bro UZi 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 one two three one two three UZi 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 one two three one two three UZi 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 ข้างนอกมันอันตรายเจอกอบที่ไรหัวใจจะวายดูดปงกันอยู่ในห้องนี่แหละสบายสบายไม่มีใครรู้หรอกพวกเราอยู่กันในโลกีแต่กูจะหายกันตายตาลายแต่ถ้าใครที่มันแคบกูจะ UZi เป่าหัวแม่งให้กระจายถ้ามันไม่ถูกใจใครกูต้องขอโทษด้วยเลยละกันที่กูมีแดกทุกวันนี้เพราะกูเป็น The plug ซื้อขายกันทั้งวันใครที่มันคิดจะแคบกูรู้หมดนะไอ้พวกระยำกูเห็นในไอจีมึงอวดด้วยชีวิตจริงน้องกูยังเห็นว่ามึงยังเอาของไปจำนำ In the backpack กูมีโปรเมทาซีนกูมีทั้งงานดอกหรือจะเอาเป็นช่อกูก็มีของที่พกมากูพร้อมใช้มีสไปซ์แล้วก็โคดีนและสิ่งที่ต้องมีใน backpack มันก็คือ UZi กูพกมาตั้งหลาย UZi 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 one two three one two three UZi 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 one two three one two three UZi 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 UZi.